สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับสีเขียวสีเขียวทั้งนั้นเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ รอบหุ้นไทยบ่ายนี้ก็จะออกประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาใหม่นะให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะ <coughs> เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับตามทางตรงเนี้ยเดินไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสุดทางที่นู่น เขต ประเทศลาวอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ค่อยเดินกลับมาแล้วพิจารณาดูใหม่นะครับ <laughs> ศึกษาดูแนวทางนะดูแนวตลอดทางนะครับมีอะไรใต้สะพานไหม <laughs> มีงูมีจระเข้ไหม <laughs> เราก็มาชมกันนะครับรอบบ่ายนะรอบบ่าย อืม รอบบ่ายนะครับ มีอะไรบ้างรอบบ่ายมาดูสิ <coughs> วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับ เด่นหนึ่ง สอง สามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะ เด่นบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะ อ่าเด่นบนเนี่ยมันจะมีอยู่ในนี้หนึ่งตัวอ่าอ่าเลือกเอานะครับพอเลือกที่หนึ่งสองสามก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ อ่าเน้นที่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสองก็สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามนะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับมามาดูใกล้ๆที่ค่ะนี่ มีอะไรบ้างอ่าครับหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนี่นะครับเน้นที่หนึ่งนะครับอืม เด่นนะครับอืมครับ จึ๊บนะตามนี้เลยขอเลือกที่หนึ่งสองสามนะครับ ส่วนใครเห็นต่างเก้าศูนย์หนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองอันนี้เขาเรียกว่าชุดวินนะชุดวินนะครับ อ่าทางนี้เขาเรียกชุดวิน ถ้าจะรูดก็รีดให้รูดที่หนึ่งกับสองนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นที่สุดส่วนสามใครเห็นต่างก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับรอบบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับรอบบ่ายก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับให้จับตัวไหนก็ขอให้มาแบบเด้งเด้งเด้งนะครับมาครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ